สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตูน-ก้อย ส่งมอบข้าวกล่องถุงยังชีพให้คนในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดยังคงเดินหน้าทำดีช่วยเหลือสังคมในยามวิกฤตนี้อย่างต่อเนื่องสำหรับก้อยรัชวินกับสามีหนุ่มตูนบอดี้สแลมและล่าสุดทั้งคู่ก็ส่งมอบกล่องยังชีพและข้าวกล่องเพื่อแจกจ่ายให้กับชุมชนที่เดือดร้อนจากพิษของโควิดโดยคุณแม่ป้ายแดงได้โพสต์ข้อความระบุว่าเล็กๆน้อยๆที่พอจะทำได้และจะทำต่อไปส่งข้าวกล่องและกล่องยังชีพให้กับชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดทุกวันเป็นเวลาต่อเนื่อง2อาทิตย์ขอบคุณพี่เบลที่ช่วยออกแบบสติกเกอร์แทนความห่วงใยจากก้อยและพี่ตูนให้นะคะหวังว่าอาจจะพอทำให้คนที่ได้รับมีรอยยิ้มไม่มากก็น้อยในช่วงเวลานี้ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ